ปั๊มเบรกไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าสีคาลิเปอร์เราจะเห็นว่าทำไมคันนี้สีเขียวคันนี้สีเหลืองคันนี้สีแดงเราสามารถเลือกสีได้นะอยากได้สีอะไรนะครับทำไมต้องจานหน้าต้องใหญ่ pot ต้องเยอะเพราะว่าลอนเกตรถทั่วไปเนี่ยเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยข้างหน้ามันจะกดกว่าด้านหลังใช่ไหมเขาก็เลยต้องออกแบบจานให้จานหน้าเนี่ยให้มันใหญ่กว่าจานหลังนะ Adaptive ใช้งานเวลาไปต่างจังหวัดไปเหนือไปใต้กดระบบ Adaptive เลยรถจะวิ่งความเร็วอัตโนมัติพร้อมกับระบบเบรกกับรถคันหน้าถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะฮะโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับและคันที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะเรียกว่าเป็นรุ่น เอเวอเรสต์นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยสำหรับรถครอบครัวที่เป็นรถแบบเรียกว่าอะไรตอนนี้รถ พี วี ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากๆเลยนะสำหรับรถที่รถเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับก็คันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะรีวิวรอบคันแบบละเอียดทุกจุดของชุดแต่ง รายละเอียดสเปครถเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ครบเลยวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Ford Apple ไว้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจนะจะได้มีรถสวยๆมีคลิปสวยๆนะครับให้พี่ๆแฟนเพจได้ดูในทุกๆวันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรรอบคันให้ลูกค้าบ้างนะเดี๋ยววันนี้จะเจาะลึกทุกมุมมองของตัวรถทั้งหมดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากออกรถ Ford นะครับกระบะ Ranger หรือจะเป็นรุ่น Everest นะครับสามารถติดต่อมาที่ Ford Apple ได้เลยนะครับจะมีเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างคลิปนะลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นรถรุ่นต่างๆกับ Ford Apple ได้เลยนะครับทุกอาชีพเราจัดไฟแนนซ์ได้นะเรามีเจ้าที่วิ่งทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสำหรับ Ford Apple นั่นเองนะแต่ผมจะขับรถส่งถึงบ้านกับมือลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับโอเควันนี้เรามาดู Everest Wildtrak สี่คูณสี่ คันนี้นะครับตัวรถเดิมเนี่ยเป็นสี Metal Grey สีเทาดำนะครับราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเรียกว่าไม่รวมชุดแต่งกับที่เราแต่งให้ลูกค้าแบบนี้เขาเรียกว่าทรงวัยรุ่นดูไบอาหรับที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับคันนี้ก็ถือว่าแต่งแบบเขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นดูไบนะฮะหล่อๆเลยนะครับราคารถ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ไม่รวมชุดแต่งนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้อยากแบบไหนอยากแต่งแบบไหนก็ทักมาที่ Ford Apple ได้เลยนะครับทีนี้คันนี้แต่งอะไรบ้างนะด้านหน้าก่อนเลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระจังหน้ารุ่นเลนดอนนะครับเลนดอน Ford Victor มีหลายแบบตอนนี้ลูกค้าอยากได้กระจังหน้าแบบไหน บอกได้เลยนะครับเรา request ให้ลูกค้าได้หมดแล้วก็ไฟสามขีดตรงนี้นะครับสังเกตง่ายๆรถ Ford อ่ะถ้ามีไฟสามขีดอ่ะเราจะนึกถึงพวก Ford Mustang ใช่ไหมอันนี้ก็ทำคล้ายๆเลียนแบบกับ Ford Mustang นะฮะก็สวยๆอีกไปอีกแบบนึงนะสำหรับกระจังหน้าของรุ่น Lendon Ford ก็ทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดสีสามารถเลือกได้นะลูกค้าจะได้สีอะไร เป็นอยากทำสีหรือสติ๊กเกอร์เนี่ย Ford เป็นลายธงชาติอเมริกาก็ได้นะถ้าลูกค้าอยากทำนะเราจัดให้ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของด้านล่างก็ใส่เป็นชุดแต่งของ Victor เวอร์ชันสองนะ Victor เวอร์ชันสองเนี่ยต้องบอกว่าใส่ได้กับทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest รุ่นเริ่มต้นนะครับตัวเทรนตัวสปอร์ตนะครับตัว Titanium Plus ตัว Wildtrak ทุกรุ่นใส่ได้หมดนะครับก็ถือว่าเป็นชุดแต่ง Victor ที่ได้รับความนิยมสำหรับรถที่เป็นรถครอบครัว Everest เนี่ยสามารถจะใส่กับ Victor เอ เค ซี นะครับ Rider เออวาซูมา X มีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับ ทีนี้กล้องสามร้อยสิบองศานับอยู่ตรงกระจังหน้ามีให้อยู่แล้วนะกล้องรอบคันเลยสำหรับ Everest Wildtrak โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้นะครับทีนี้ด้านล่างเนี่ยเราสังเกตได้ง่ายคือจะมีกล่องจับระยะสัญญาณที่เรารู้จักก็คือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นรถ Everest เนี่ยเขาจะมีตั้งแต่รุ่นที่เป็น Everest Sport Package Package B นะครับก็เพิ่มแพ็กเกจระบบความปลอดภัย ถ้ารุ่นรุ่น Everest Sport เนี่ยเขาจะมี สอง รุ่นนะที่ไม่มีแพ็กเกจกับมีแพ็กเกจลูกค้าก็เลือกได้ว่าจะเอาแพ็กเกจหรือมีแพ็กเกจแต่ถ้ารุ่น Titanium Plus รุ่น Wildtrak รุ่น Platinum เขามีให้หมดแล้วที่กล่องที่เป็นจับระยะสัญญาณเรดาร์ตัวนี้นะครับก็ใช้เวลาเราขับเพราะว่าเราขับไปเหนือขับไปใต้เราจะให้รถเราวิ่งโดยความเร็วอัตโนมัติ พร้อมระบบเบรกช่วยนะครับก็เปิดระบบที่พวงมาลัยด้านซ้ายเลยนะกดไปเลยใช่รถเราวิ่งความเร็วเท่าไหร่นะครับกรณีถ้ามีรถคันหน้าเขาขับอยู่ที่ความเร็วหกสิบ รถเราก็จะวิ่งความเร็วที่หกสิบตามกับรถคันหน้านะครับแล้วว่ารถคันหน้าเขาหยุดจอดติดไฟแดงปุ๊บรถเราก็จอดหยุดตามด้วยนะเรียกว่าขับเองเบรกเองนะครับแล้วรุ่น Next Gen เนี่ยที่เป็นรถรถที่ที่มีระบบ Adaptive เนี่ยเขาจะหยุดถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อน ที หก เดิมเนี่ยเขาจะหยุดแค่ความเร็วต่ำกว่ายี่สิบลูกค้าต้องเหยียบเบรกเองแล้วแต่ถ้ารุ่น Next Gen เราเนี่ย หยุดถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะก็ถือว่าระบบตัวนี้ช่วยเหลือผู้ขี่ได้ดีมากๆเลยนะครับก็แนะนำให้ใช้เวลาเราเดินทางไกลทางตรงยาวๆนะลูกค้าไม่ต้องไปคอยเหยียบเบรกและคันเร่งเลยนะถือว่าระบบตัวนี้เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขี่ได้ดีมากๆเลยนะครับเซ็นเซอร์หน้าหกจุดนะครับเซ็นเซอร์หน้าหกจุดเรียกว่าเซ็นเซอร์หน้าหกจุดเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านข้างเซ็นเซอร์ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์เหมือนตัวที่คอย จับระยะสัญญาณตอนนี้เราเราขับรถอยู่รถมาด้านข้างนะครับจุดมุมอับรถมาตัดหน้าเรารถเราปุ๊บรถเราเบรกอัตโนมัติเลยนะเพราะจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านข้างก็คือตรงนี้อยู่ข้างกันชนนะครับ ตัวนี้คือจุดเซ็นเซอร์ที่จับระยะ จุดมุมอับถ้ารถมีขับจุดมุมอับมารถเราก็เบรกอัตโนมัติเลยถ้าเราอาจจะขับรถเพลินไปหน่อยไม่เห็นรถที่มาด้านข้างเซ็นเซอร์ตัวนี้เบรกอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของไฟหน้าสำหรับรุ่น Everest Wildtrak ก็เป็นไฟหน้า Bi-Matrix นะแล้วก็ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านของคำว่า Everest นะครับไฟหน้า Bi-Matrix เนี่ยจะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะที่มีความฉลาดที่สุดแล้วในยุคพศนี้นะก็เราขับรถอยู่เนี่ยถ้าทางที่มันไม่มีแสงเลยนะไฟหน้า Bi-Matrix เขาจะปรับลำแสงให้ออโต้เลยนะครับเราก็เปิดไฟออโต้ด้วยนะครับพอรถขับสวนมาทางฝั่งซ้ายลำแสงไฟด้านหน้าด้านซ้ายเนี่ยเขาจะลดระดับให้อัตโนมัติเลยนะครับเรียกว่าเราไม่ต้องทำอะไรจับพวงมาลัยให้มั่นแค่นั้นเองนะไฟหน้าเนี่ยเขาจะทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วมีคำถามว่าไอ้ไฟหน้าเนี่ยมันเปิดปิดออโต้เนี่ยมันจับเซ็นเซอร์ตรงไหน จับเซ็นเซอร์ตรงกระจกด้านบนนะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงตรงด้านบนเห็นไหมอ่าตอนนั้นจะมีจะเป็นเหมือนเลนในการจำแสงนะครับแล้วขับโหมดกลางคืนเนี่ยถ้ามันมืดสักยี่สิบวิไฟหน้าก็ติดแล้วนะถ้าเราขับแค่ขับเข้าอุโมงค์อ่ะไฟหน้าเขาก็จะติดอัตโนมัติเวลาเราขับเข้าอุโมงค์ออกจากอุโมงค์ไฟหน้าเปิดปิดออโต้อยู่แล้วนะครับจับเซ็นเซอร์ตรงกระจกด้านบนตัวนั้นนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์นะมาเครื่องยนต์บ้างนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยของรุ่น Everest Wildtrak เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรซิงอ่า bi-turbo นะครับ Everest จะมี single turbo กับ bi-turbo สอง สองรุ่นให้เราเลือกนะแต่ถ้าเป็นตัวขับ สี่ จะจับคู่กับ bi-turbo นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue นะครับสี่สูบแถวเรียงนะครับแรงม้า สองร้อยสิบ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับและการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่าเขาวางตำแหน่งแยกส่วนกันเลยนะอันนี้คือฝั่งโซนร้อนโซนร้อนก็จะมีพวกไอ้น้ำยาของเหลวโซนเย็นก็จะมีบวกท่อแอร์แบตเตอรี่ฟิวส์ต่างๆแยกส่วนกันเลยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น EcoBlue นะครับมีการอัปเกรดระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยสำหรับเครื่องยนต์นะครับสังเกตรุ่นก่อนเนี่ยเราจะมีเขาจะไม่ใช้พัดลมไม่มีเรียกว่าจะไม่มีอะไรไปที่มันไฟฟ้าเลยนะแต่ถ้า Next Gen หรือรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีพัดลมไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับเบรกไฟฟ้านะครับ Electronic Brake Booster เข้ามาแล้วนะก็ถือว่าเป็นการวิวัฒนาการรถฟอร์ดทำให้ผู้โดยสารเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีขึ้นด้วยนะครับทีนี้เบรกไฟฟ้าเนี่ย Electronic Brake Booster เนี่ยเป็นเรียกว่าเบรกไฟฟ้าตัวนี้นะจะไม่ใช้หม้อลมเบรกแล้วนะครับก็ทำให้เวลาเราเบรกรถเนี่ยมันจะ smooth ขึ้นตอนนี้ถ้าเราขับโหมดขับสี่โหมดขับสองต่างๆนะระบบเบรกเนี่ยเขาเนี่ยเขาก็จะปรับระบบเบรกไปตามโหมดที่เราเลือกเช่นระบบปรับโหมดขับสี่นะครับไต่โขดหินขับบนโคลนบนทรายต่างๆระบบเบรกเขาเนี่ยเขาจะปรับปรับระบบเบรกไปตามล้อที่เราขับทางพื้นเรียบพื้นโคลนพื้นทรายต่างๆตัวนี้ก็ถือว่าเป็นระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยแล้วนะครับ น้ำยารอเย็นก็เป็นสีเขียวมีตำแหน่ง max min บอกอยู่นะน้ำยาฉีดกระจกแล้วก็หาน้ำเปล่าเติมได้นะตัวนี้ก็ทำขนาดกระจกด้านบนนะครับก็ซ้ายคือของเหลวทั้งหมดเลยนะลูกเทอร์โบสองลูกอยู่ข้างเครื่องยนต์หมดเลยตัวนี้นะจะมีเทอร์โบสองลูกเลยลูกเล็กลูกใหญ่เทอร์โบลูกเล็กก็แรงต้นลูกใหญ่แรงปลายนะครับรอบความเร็วก็อยู่ที่รอบของตัวรถนั่นเองเทอร์โบแต่ละลูกเขาจะทำงานตามรอบกำลังของรถนั่นเองนะครับนี่เราใส่แผ่นกันหนูให้ด้วยนะตัวนี้นะครับอ่าเราดูแลจุดเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าแบบดีเลยนะจุดกันหนูไว้นะจะมีตัวนี้ติดหนึ่งจุดแล้วก็ตรง แผ่นกรองแอร์เออมีให้ติดให้เวลาเราขับจอดรถเนี่ย มันจะหนูจะได้ไม่เข้าไปในกรองแอร์นะจะอยู่ตรงนี้นะเราต้องแกะตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้จะมีแผ่นกันหนูติดให้นะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ทีนี้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะทำไมก็ต้องทำไมเขาต้องวางเครื่องยนต์ไปติดกับตัวรถเลยนะครับทำไมต้องวางเครื่องยนต์ติดกับตัวรถคำถามมีมาเยอะมากเลยนะเขาเรียกว่าเป็นความ balance ระหว่างตัวรถกับน้ำหนักรถนะทำไมรถสปอร์ตรถหรูๆเขาต้องมีเครื่องวางกลางเครื่องวางหลังนะเรียกว่าเป็นความ balance สำหรับสำหรับตัวรถถ้าเป็นรถรุ่นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเต็มเครื่องยนต์เลยนะเต็มห้องเครื่องเลยนะก็มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นเครื่องใหญ่นะเมื่อก่อนอ่ะแต่แต่รุ่นฟอร์ดเนี่ยจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เขาก็ต้องเครื่องเล็กเขาก็ต้องดันเนี่ยเครื่องยนต์ไปให้สุดเพื่อที่จะมีความ balance เวลารถขับเนี่ยมันจะไม่น้ำหนักมันจะไม่กดด้านหน้าจนเกินไปนั่นเองนะก็เป็นความ balance ละกันนะครับแล้วก็ทำดันไปติดติดกับเครื่องติดกับตัวรถแล้วนะแต่ข้อดีของเขาอีกอย่างก็คือความความที่มันมีพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันกว้างมากขึ้นตอนนี้ถ้าเราขับรถอยู่แล้วเกิดอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุขับไปชนกับรถคันหลังคันหน้าเนี่ย ด้านหน้ายุบเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันมีความห่างกับตัวเครื่องยนต์ทำให้รถเนี่ยเราสามารถเรียกว่าอะไรขับเข้าข้างทางได้โดยเครื่องยนต์ไม่เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับก็พื้นที่ที่มันกว้างมากขึ้นและอีกข้ออีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกเลยว่าการระบายความร้อนนะครับพื้นที่มันเยอะขึ้นการระบายความร้อนอากาศไหลหมุนเวียนมันก็ทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบวิศวกรฟอร์ดถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะสำหรับรถที่เป็นรุ่น Next Gen หรือรุ่นปัจจุบันนั่นเองนะครับแล้วก็แผ่นโฟมตัวนี้นะครับเราก็ควรหาสเปรย์นะครับฉีดกันหนูไว้เลยนะเพราะว่ารถเราเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสายไฟทั้งแผ่นโฟมต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศของหนูเลยนะเราต้องควรหาสเปรย์นะครับฉีดไว้เลยไม่ให้หนูมากัดสายไฟนะครับ รับประกันเครื่องยนต์นะครับห้าปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะตลอดอายุการใช้งานของตัวรถฟอร์ดนั่นเองนะก็ขับไปเลยนะห้าปีไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับแล้วก็เราควรเปิดฝากระโปรงนะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งและอันนี้ผมผมเป็นแนะนำเลยนะว่าเราควรหาเวลาเปิดฝากระโปรงสัปดาห์หนึ่งครั้งนะเพื่อเช็คระบบต่างๆเลยของเครื่องยนต์นะเราขับรถอยู่เนี่ยเราไม่รู้ว่าอาจจะมีสิ่งอะไรที่มันอาจจะอยู่ในเครื่องยนต์ได้แล้วก็เช็ค อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ พัดลมไฟฟ้านะผมต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วทำไมเขาต้องเป็นพัดลมไฟฟ้านะตัวนี้นะพัดลมไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีตัวรีเลย์ตัวนี้นะเป็นสีเทาๆแบบนี้อันนี้คือตัวรีเลย์ในการที่จะ เรียกว่าอะไรวัดความร้อนของตัวรถทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆเนี่ยถือว่าพัดลมไฟฟ้าเนี่ยเหมือนเป็นหัวใจสำคัญเลยนะของตัวรถทั้งหมดเลยนะครับก็วัดไทยทั้งของเหลวต่างๆความร้อนความเย็นเนี่ยเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนจะสำคัญเป็นหัวใจหลักแหละสำหรับเครื่องยนต์ทั้งหมดเลยนะพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับไม่ใช้อะไรไฟฟ้าหน้าเครื่องแล้วไม่ใช้คูเล่ปั๊มน้ำแล้วใช้เป็นพัดลมไฟฟ้าแทนนะครับก็ทำให้รอบของรถเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันทำรอบได้ดีขึ้นรถวิ่งได้ดีขึ้นด้วยนะครับไม่เขาเรียกว่าไม่ตัดกำลังของเครื่องยนต์นะครับแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม สิบสองโวลต์ แปดสิบ แอมป์นะเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะแล้วก็เขาจะใช้กับรถยนต์ที่มีราคาแพงนะฟอร์ดราคาล้านเก้าเนี่ยก็ถือว่าได้แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ที่มีความคุ้มค่ามากๆเลยนะครับการจ่ายไฟลึกนะเราชาร์จแบตมือถือชาร์จแบตโน้ตบุ๊กในเวลาเดียวกันได้ก็ใช้แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ตัวนี้ สิบสองโวลต์ แปดสิบ แอมป์แล้วก็ แปดร้อย ซี เอ คำว่า แปดร้อย ซี เอ เนี่ยมันจะเป็นแบตเตอรี่เวลาเราจอดรถนานๆจอดเมืองหนาวรถเครื่องเย็น เท่าวัตต์ ซี ดี เอ ตัวนี้มันมากการสตาร์ทรถก็จะสตาร์ทง่ายขึ้นด้วยนะก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับรถยนต์ตั้งแต่ Ford เนี่ยจะมีตั้งแต่ตัวที่เป็นเกียร์ออโต้หมดเลยเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ราคาแพงนะแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็ยาวนานนะครับก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่เกรดคุณภาพสูงนะครับ ท่อแอร์กล่องฟิวส์อยู่ติดกันเลยนะครับทำไม Ford เขาต้องเดินท่อแอร์ให้มันห่างกับเครื่องยนต์นะเพราะว่ารถ Ford สังเกตง่ายๆทำไมแอร์มันถึงเย็นจัดเพราะว่าเขาออกแบบมามาให้มันติดกับเครื่องยนต์เลยนะให้โซนโซนโซนแอร์เนี่ยเป็นเกี่ยวความเย็นใช่ไหมแล้วเครื่องยนต์มันสู่โซนร้อนเขาต้องตีให้มันห่างกันนะเขาเรียกว่าทำให้เวลาลูกค้าเปิดงานแอร์ในห้องโดยสารเนี่ยรถ Ford แอร์นี่เย็นมากเลยนะต้องบอกกันนะว่าแอร์เย็นมากการวางแผนการเดินท่อแอร์ต่างๆเนี่ยวิศวกรเนี่ยเขาคิดค้นเขาค้นพบหมดแล้วแหละว่า วางแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วนะเราก็ถือว่าได้รับผลประโยชน์ผู้ขับขี่ผู้โดยสารนั่นเองนะก็ถือว่าดีนะรถ Ford Everest ตัว Next Gen รุ่นปัจจุบันเนี่ยก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยทำให้ผู้โดยสารผู้ขับขี่ใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเครื่องยนต์ประมาณนี้สำหรับรุ่น Everest Wildtrak นั่นเองนะทีนี้เราไปดูด้านข้างกันบ้างว่าคันนี้นะไฮไลท์คันนี้อยู่ที่ระบบช่วงล่างนะใส่เรียกว่าแต่งแต่งทรงวัยรุ่นดูไบนะซุ้มล้อก็มาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์เป็นสีดำด้านนะแบบหยักสี่นิ้วนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของระบบโช้คเนี่ยเราโช้คเราใช้โช้คคันนี้เป็นโช้ครุ่น Queen Series นะใช้เป็น Queen Series นั่นเองนะครับเป็นโช้คที่เรียกว่าเป็นแบบ monotube ปรับได้แปดระดับนะครับปรับความร้อนนะครับของตัว sub tank แปดระดับเลยนะครับมีเฉพาะด้านหลังเท่านั้นแต่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นโช้คบวกสปริงนะแล้วก็หัวโช้คเนี่ยเขาจะปรับได้ถึงสิบหกระดับโช้ค Profender เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะมีสี่รุ่นย่อยตอนนี้นะครับมี monotube รุ่นแรกรุ่นเริ่มต้นรุ่นที่สองคือ Queen Series รุ่นสามคือ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้รุ่นท็อปสุดแล้วแล้วก็จะมีรุ่นอ่าเรียกว่าสาม สาม way รุ่นใหม่ล่าสุดที่ Profender เขาตอนนี้เขากำลังแบบ รุ่นที่สี่ที่เขาเรียกว่าดีกว่า โอ อี เอ็ม อีกนะก็คือรุ่นสาม way ปรับปรับอะไรปรับไอ้ปรับเขาเรียกว่าปรับโช้คด้านบนล่างได้ก็จะมีแบบความเร็วต้นอรอบความเร็วต่ำความเร็วสูงอันนี้คือใหม่ล่าสุดสำหรับ โอ อี เอ็ม ที่มาเข้ามานะเขาบอกว่าเขารับประกันเลยว่าดีกว่า โอ อี เอ็ม แน่นอนที่เราใส่กันเห็นทั่วไปนะครับ สองจุดห้า เดี๋ยวเราเดี๋ยวคันไหนใส่ตัวตัวล่าสุดของ Profender เดี๋ยวผมจะมารีวิวชมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วก็คันนี้โหลดสองนิ้วนะโหลดสองนิ้วตามสเต็ปของวัยรุ่นดูไบนะครับแล้วก็ใส่ยางโตโย อาร์ ทรี สองเจ็ดห้า ห้ายี่สิบ ยางโตโยที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมสำหรับเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์ต้องใส่โตโยนะตอนนี้นะเป็นกระแสแบบดีมากเลยนะครับแล้วก็ใส่แม็กก้าน วายนะครับอินโฟโนนะอินโฟโนของแบรนด์แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กเป็นแบรนด์ของน้องของ Fuel นั่นเองนะครับเออเราจะรู้จัก Fuel ใช่ไหมอันนี้คือแบรนด์น้องนะอินโฟโนเนี่ยคือแบรนด์น้องของ Fuel นะแล้วก็เป็นลายก้าน วายด้วยนะเป็นแบบ flow forming น้ำหนักเบานะครับเรียกว่าเราขับ ขับรถไปเนี่ยแม็กน้ำหนักเบาเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องการกระแทกของช่วงล่างทำให้เราเนี่ยเรียกว่าเสถียรเสถียรภาพการกระแทกของช่วงล่างมันดีขึ้นแรงถ่วงต่ำนะแล้วก็ได้รับความขับขี่ที่มีความนุ่มนวลมากขึ้นนั่นเองนะครับ แม็กก้านวายลายกระแสอยู่แล้วลายนี้นะแล้วก็ใส่ปั๊มเบรกไฟฟ้าปั๊มเบรกไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าสีคาลิเปอร์เราจะเห็นว่าทำไมคันนี้สีเขียวคันนี้สีเหลืองคันนี้สีแดงเราสามารถเลือกสีได้นะอยากได้สีอะไรนะครับ อยากได้สีอะไรบอกได้เลยนะมีสีให้ลูกค้าเลือกเยอะเลยแล้วเป็นปั๊มเบรกไฟฟ้า Brembo รุ่น ยี่สิบเอ็ด แซด ด้วยนะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็ตรงรุ่นกับ Everest ทุกรุ่นเลยตอนนี้ใส่ได้ทุกรุ่นนะไม่ว่าจะเป็น Trend Sport Titanium Wildtrak Platinum ใส่ได้หมดไฮอ่าเป็นจาน high carbon แล้วก็ hub เนี่ยทำเป็นสีดำด้านนะก็ถือว่าเป็นจานใหญ่ลูกสูบเบรกหก pot นะของเดิมสี่ pot เราเปลี่ยนเบรกใหญ่ขึ้นหก pot การเบรกรถมันก็จะ smooth ขึ้นมีคำถามลูกค้าถามผมเยอะมากทำไมต้องเปลี่ยนเบรกกันด้วยน้องเขาไม่เปลี่ยนเบรกกันเยอะจังนะ รถเราเนี่ยเราซื้อรถเกือบสองล้านนะถ้าเราเปลี่ยนเบรกไปปุ๊บจานเบรกมันใหญ่ขึ้นนะครับลูกสูบเบรกเยอะขึ้นความปลอดภัยเราก็มีมากขึ้นนะของเดิมเนี่ยฟอร์ดเนี่ยเขาให้ระบบความปลอดภัยมาดีอยู่แล้ว เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี นะครับแล้วก็ อาร์ โอ เอ็ม การรถพลิกคว่ำมี diff lock พึงใช้ไฟฟ้าอีกนะในการขับขี่ทางออฟโรดนะครับเราเปลี่ยนเบรกเข้าไปเนี่ยมันก็เพิ่มความปลอดภัยเหมือนคูณสองเลยนะมันทำให้เวลาเราขับรถอยู่เราขับรถอยู่เนี่ยอาจจะมีรถขับตัดหน้าปุ๊บเราเหยียบเบรกปุ๊บระยะเบรกมันสั้นลงนะครับจานเบรกใหญ่ขึ้นลูกสูบเบรกเยอะขึ้นเราก็จะได้ความปลอดภัยกับตัวเราด้วยตัวครอบครัวเราด้วยแล้วก็รถเราไม่เสียหายด้วยนะครับถือว่าถ้าเราเปลี่ยนเบรกไปแล้วเนี่ยคือจบเลยเรื่องความปลอดภัยมีแน่นอนนะคูณสองเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับทรงวัยรุ่นดูไบนะประมาณนี้แล้วกันนะมาด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างก็คันนี้ เป็นรุ่นท็อปสุดก็จะมีกล้องสามร้อยสิบองศารอบคันเซ็นเซอร์ blind spot จุดเตือนมุมอับเราขับรถอยู่รถมาด้านข้างซ้ายขวานะครับมีไฟกระพริบเลยสีส้มตรงนี้อ่าเราก็จะรู้เลยว่ารถมาด้านข้างซ้ายขวานะครับสำหรับคุณผู้ชายที่สูงอายุสายตาไม่ค่อยดีนะขับรถกลางคืนติดฟิล์มหนาๆติดฟิล์มมืดๆเนี่ยระบบ blind spot เนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับเราจะเห็นรถที่มาด้านข้างได้อย่างชัดเจนขึ้นนะมีไฟเตือนสีส้มนะครับทีนี้คันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็ราวหลังคาเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะที่สามารถรัดรัดของได้สอดของได้แบบที่เรียกว่าใช้งานได้หลากหลายใส่ rack หลังคาได้เลยนะครับกันสาดติดเพิ่มเติมเรียบร้อยนะครับ กุญแจเป็นแบบ smart keyless ตัวนี้นะกุญแจอยู่ที่ตัวเราเนี่ยเราสามารถปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถแบบ auto ได้เลยนะครับถือว่าเป็นกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายนะครับวันนี้ด้านท้ายเนี่ยเราก็เปลี่ยนปั๊มเบรกไฟฟ้าทั้งสี่ล้อนะครับหน้าหก pot อ่าหลังสี่ pot ทำไมต้องจานหน้าต้องใหญ่ pot ต้องเยอะเพราะว่าลอนเกตรถทั่วไปเนี่ยเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยข้างหน้ามันจะกดมาด้านหลังใช่ไหมเขาก็เลยต้องออกแบบจานให้จานหน้าเนี่ยให้มันใหญ่กว่าจานหลังนะจานหลังเหมือนมันเป็นตัวช่วยตัวช่วยเบรกให้รถนั่นเองนะวิศวกรก็เลยต้องออกแบบรถทุกรุ่นจานหน้าต้องใหญ่กว่าจานหลังนั่นเองนะครับแล้วก็มีมอเตอร์เบรกวิหลังไฟฟ้าเข้ามาช่วยนั่นเองคาลิเปอร์ก็ทำเป็นสีเขียวมะนาวนะ จานหน้าเท่าไหร่สี่ร้อยสิบ หก pot จานหลังสี่ร้อยห้ามิลสี่ pot ก็จานหลังเล็กกว่าจานหน้านั่นเองนะก็อย่างที่ผมบอกคือเขาจะเป็นการเหมือนตัวช่วยช่วยเบรกกับด้านหน้าด้านหลังเลยต้องเล็กกว่าด้านหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเขาใส่เป็นโช้ค Queen Series ด้านหลังก็จะเป็น piggyback นะก็มีโช้คสปริงเปลี่ยนให้นะแล้วก็มีกันเขาเรียกว่าอะไร วัดลิงเออวัดลิงจะเป็นเหมือนกล้ามนะครับคอยยึดรถไว้คอยดึงรถไว้นะครับเวลาเราขับโค้งเข้าโค้งความเร็วเนี่ยรถมันจะมีการเอียงแล้วเป็นวัดลิงเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวดึงตัวยึดรถให้มันมีความ smooth เวลาเราขับเข้าโค้งความเร็วแล้วก็ลดการสั่นของช่วงล่างกระโดดพอเราไปทางออฟโรดเนี่ยมีการขับค้างบนเนินแรงต่างวัดลิงก็จะเป็นเหมือนตัวตัวพยุงพยุงรถเราไว้ตัวดึงไว้นะครับทำให้เรามี feel การขับขี่ที่ดีขึ้นรถไม่โยกไม่โยนด้วยนะก็ถือว่ามีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยวัดลิงนะเฟรนสปอร์ตไทเทเนียม Wildtrak มีครบนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับทรงวัยรุ่นดูไบนะที่ผมรีวิวไปก็เป็นทรงสุลต่านนะวัยรุ่นดูไบขับไปไหนก็มีความเท่มีความหล่อในตัวเองอยู่แล้วนะครับอันนี้ใส่ท่อด้วยท่อ เอช เค เอส ออกคู่ไปข้างนะครับเป็นท่อท่อเรียกว่าอะไรออกคู่ปลายข้างอ่ามีขับเรียกว่าหุ้ม Kevlar ด้วยนะสวยๆเลยนะและเสียงนี่ต้องบอกเลยว่าเสียงนุ่มมากเพราะมากนะเปิดสตาร์ทรถทีนึงแบบเสียงไม่เสียงจะไม่แป๊ดไม่แว้นนะเสียงแบบนุ่มๆไพเราะสนอหูฟังแบบนุ่มๆสบายหูไม่ไม่ไม่ดังมากนะก็ถือว่า ตรงรุ่นกับ Euro Five สำหรับ Everest นั่นเองนะครับอ่ะด้านท้าย ด้านท้ายคันนี้นะครับก็ใส่ชุดวิกเตอร์รอบคันนะครับแล้วก็มีมีเซ็นเซอร์ท้ายหกจุดหน้าหกหลังหกนะครับต้องบอกว่าระบบเซ็นเซอร์ท้ายเนี่ยเขาจะเป็นเซ็นเซอร์เตือนขณะถอยหลังนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านข้างให้ลูกค้าอีกเช่นเคยนะหน้าก็มีหกหลังก็มีหกนะครับกรณีถ้าเราถอยหลังรถไปเนี่ยถอยหลังไปถอยหลังไปแล้วถ้ามีรถมาถอยแบบจุดมุมอับรถเขาจะหยุดให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหมือนเซ็นเซอร์เตือนเวลาถอยหลังอ่ะเรามองไม่เห็นหรอกจุดมุมอับต่างๆเราถอยรถก็จะขับมาปุ๊บรถจะเบรกอัตโนมัติเลยนะครับทีนี้แล้วก็ อ่ะกล้องถอยหลังมีให้นะครับ มองสามร้อยสิบองศารอบคันได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็ใช้แบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับภายในเนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางนะสำหรับ Everest Wildtrak นะบรรทุกของได้ขนของได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถเป็นรถที่เน้นการใช้งานครอบครัวนะหรือจะบรรทุกก็ได้นะครับแล้วก็เบาะแถวสองพับนอนแบบ หกสิบ สี่สิบ เบาะแถวสามพับนอนแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็เป็นเบาะแถวสามเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะก็ถือว่าระบบความปลอดภัยนะครับระบบการใช้งานช่วยเหลือผู้ขี่มีให้ครบเลยก็ภายในเนี่ยสีดำนะสวยมากเลยนะสีดำมันดูแบบคลาสสิกดีนะครับแล้วก็มีซันรูฟ moonroof แบบไฟฟ้าให้นะครับทีนี้ไปดูภายในสำหรับ ตัวฝั่งผู้ผู้ขับขี่บ้างแล้วว่ามีออปชั่นอะไรบ้างสำหรับรถที่เป็นรุ่น Everest Wildtrak นั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็ผู้ขับขี่นะเบาะไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึงแปดทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังได้เอนเบาะได้ปรับดุลหลังได้มีให้ครบเลยเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยถ้าสมมติว่าเรา เกิดความเมื่อยล้านะครับเราก็ควรจอด พักสักแป๊บหนึ่งนะครับในการขับขี่ทางไกลแต่รถฟอร์ดต้องบอกว่าเขาขับไปไหนเนี่ยกี่กิโลยังไงก็สะดวกสบายอยู่แล้วนะครับทีนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ถึงสี่ทิศทางนะจะมีก้านใต้พวงมาลัยเราก็สามารถยืดเข้ายืดออกได้แบบนี้เอ แล้วก็ขึ้นลงได้เราก็ปรับตามที่เราถนัดใช้งานได้เลยนะไม่ต้องแบบเอออันไหนมันรู้สึกว่ามันเกร็งอะไรแล้วก็พยายามปรับให้มันที่เราใช้งานได้ถนัดที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้ อ่ะหน้าจอนะครับหน้าจอก็เป็นหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับเป็นการวัดค่าต่างๆเนี่ย พวงมาลัยของตัว Ford เนี่ยเขาจะมีซ้ายแล้วก็ขวานะด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอคนขับทั้งหมดเลยเราจะดูตำแหน่งอะไรตรงไหนก็กดกดตรงนี้ได้เลยนะครับ รถเราเนี่ยมีการวัดค่าอะไรทั้งหมดก็ดูจากปุ่มตัวนี้กดเข้าไปสามขีดหน้าจอเขาจะขึ้นได้เลยว่าเรามีการวัดค่าอะไรบ้างวัดค่าที่รถคันนี้มีค่าทั้งหมดที่เราต้องตั้งค่าก็ดูจากหน้าจอได้เลยนะเลื่อนไปเลยว่าจะดูตรงไหนซ่อมบำรุงรถยนต์อ่าแรงดันลมยางน้ำมันเครื่องข้อมูล AdBlue ก็ดูได้จากหน้าจอได้หมดเลยนะไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงดูการวัดแล้วนะนี่ดูหน้าจอได้เลยใช้งานสุดสบายนะครับแล้วก็ระบบ Adaptive เนี่ยต้องบอกว่ารถ ที่เป็น กล่องจับระยะสัญญาณเรดาร์เนี่ยที่ผมเคยอ่าที่รีวิวตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว อ่ะ Adaptive มีอะไรบ้างมี Lane Keeping ทำงานความเร็วที่ หกสิบห้า ขึ้นไปนะครับรถจะอยู่ให้เราอยู่ในเลนนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขี่ได้ดีนะครับไปต่างจังหวัดอ่าเราขับรถทั้งคืนเนี่ยตีสองตีสามเนี่ยเราจะเริ่มง่วงแล้วเราก็เปิดระบบ Lane Keeping ไว้เลยนะรถมันจะอยู่ในเลนของเขาโดยอัตโนมัติถ้าเราเผลอออกนอกเลนรถก็จะดึงกลับให้เราสั่นก่อนแล้วก็ดึงกลับช่วยเหลือผู้ขี่ได้ดีไม่ให้รถเราตกนอกเลนนะก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยดีๆมากๆเลยนะครับ limit จำกัดความเร็วนะครับจำกัดความเร็วก็ไม่ให้เราเหยียบความเร็วเกินนะครับ Adaptive ใช้งานเวลาไปต่างจังหวัดไปเหนือไปใต้กดระบบ Adaptive เลยรถจะวิ่งความเร็วอัตโนมัติพร้อมกับระบบเบรกกับรถคันหน้าถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้ เราจับพวงมาลัยอย่างเดียวขับจับพวงมาลัยไม่ต้องไปเหยียบเบรกและคันเร่งเลยเปิดระบบ Adaptive ขับพวงมาลัยให้มันให้มั่นเท่านั้นเองนะแค่นั้นเองแล้วก็ถือว่าเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขี่ได้ดีมากๆเลยนะครับทีนี้หน้าจอ จอ sync สิบสอง นิ้วนะครับมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างวิทยุรายการโทรศัพท์สื่อ Apple CarPlay Android Auto นี่การสว่างในโซนต่างๆเราสามารถเปิดได้นะครับถ้าเป็นรุ่น Euro ไฟว์เนี่ยเขาจะมีการเล่นไฟโซนต่างๆนี่เปิดได้เลยนะเปิดโซนหน้าโซนข้างโซนหลังลูกค้าก็สามารถจะใช้ไฟโซนไหนก็เลือกได้เลยติ๊กได้เลยนะถือว่าเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขี่นะครับการตั้งค่ามีอะไรบ้างการตั้งค่าก็ อยู่ที่ว่าเราจะตั้งค่าแบบไหนนะออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับนี่ระบบการตั้งค่าต่างๆอยู่ที่หน้าจอหมดเลยลูกค้าจะเซตระบบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะเป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะครับลูกค้าก็ใช้งานได้นะครับเราไม่ค่อยเก่งระบบ option เนี่ยเราก็สามารถมาศึกษาจากระบบพวกนี้ได้นะดูว่าเออระบบตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มันมีอะไรบ้างเราก็ดูจากหน้าจอได้เลยเป็นภาษาไทยนะเราก็ศึกษาก่อนที่เราใช้งานนั่นเองนะครับเปิดปิดระบบอะไรก็ถ้าไม่ชอบระบบไหนเราก็สามารถเลื่อนปิดได้แบบนี้นะหรือจะเปิดระบบก็เปิดได้เปิดทุกโหมดเลยก็ได้นะถ้าเรา อยากใช้ระบบของตัวรถทั้งหมดนะครับทีนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศามีให้รอบคันนะครับมีจะดูมุมไหนหน้าหลังข้างมีให้หมดเลยกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันถือว่ามีความชัดมากเลยนะผมว่านะเนี่ยดูได้ครบเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาแอร์บ้างแอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบออโต้แยกซ้ายขวานะครับอ่าสมมติว่าเราขับรถอยู่ไปกับแฟนนะแฟนบอกว่าเอ้ยแอร์เย็นจังอ่าเราก็ลดให้เขาได้อ่านี่แบบนี้หรือเราแบบเอ๊ะทำไมแอร์ร้อนจังเราก็ลดของเราเนี่ยคือด้านเนี้ยคือของเราอันนี้คือของแฟนนะแยกส่วนกันเลยนะเออแฟนเราขี้หนาวนะแล้วก็ลดอุณหภูมิให้แฟนหน่อยเราขี้ร้อนนะเราก็เปิดแอร์สุดไปเลยก็แยกกันนะไม่ต้องมาไม่ต้องมาถกเถียงกันนะไม่ต้องมาทะเลาะกันในรถนะเออก็ดีมากๆเลยนะแยกอิสระซ้ายขวาไปเลยนะของใครของมันนะครับ ที่ชาร์จ wireless นะครับวางมือถือชาร์จแบตได้เลย ยู เอส บี Type C มีที่ชาร์จให้นะครับก็ถือว่าครบครันนะออปชั่นสำหรับ Everest Wildtrak ล้านเก้า ล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันได้ออปชั่นมาขนาดนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบ สิบ speed นะครับอ่านี่ตัวนี้นะครับรอบความเร็วของรถเนี่ยก็อยู่ไปตามเรียกว่าอะไรแรงม้า สองร้อยสิบ จากคู่กับเกียร์ สิบ speed นะหูแบบขับไปไหนนี่รอบเอาอยู่แน่นอนนะครับ มีเกียร์ manual ด้วยนะตัวนี้นะครับ ใช้เป็น select shift ได้นะครับ นี่บวกลบที่ หก เกียร์ได้ สิบ speed เลยนะ มี manual ใช้งานได้นะ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะ แล้วก็มีระบบเขาเรียกว่าอะไรถอยจอดอัตโนมัติแล้วนะครับ นี่ลูกค้า คุณผู้หญิงนะที่แบบเขาเรียกว่าอะไรขับรถไม่ค่อยชำนาญนะ สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ จะเข้าซองเทียบข้างออกจากช่องเนี่ย เราสามารถดูหน้าจอได้เลยว่าจะใช้ระบบออปชันไหนนะ เทียบข้างเข้าซองออกช่องได้แบบ เรากดตัว parking assist ค้างไว้ รถจะขับเอง ขับเข้าช่องเองอัตโนมัตินะครับ traction control auto start and stop มีให้ครบเลยนะ แล้วก็diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ ขับไปไหนนะครับ เจอข้างหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ลูกค้าก็นี่เลยกด diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าตัวนี้นี่ตัวนี้ แล้วจะขึ้นที่หน้าจอนะครับ หน้าจอเขาจะบอกเลยว่าเราจะใช้โหมดไหน จะมี เอช ดี ซี นะแล้วก็ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าตัวนี้ สอง โหมดในการที่จะให้เราเนี่ยขับทางออฟโรดได้ง่ายขึ้นนะครับ มาตัวนี้แล้วเรามาที่การปรับโหมดออฟโรดบ้างนะออฟโรดมีอะไรบ้าง two high four high four low นะครับ two high four high four low สามโหมดนะ หมุนซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บนะหน้าจอ หน้าจอรถเปลี่ยนแล้วนะ หน้าจอรถเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ตัวนี้เลย โหมดแรกปกตินะครับ โหมด สอง ประหยัดนะครับ โหมด สาม ลากพ่วง โหมด สี่ ถนนลื่น โหมด ห้า โคลนร่อง โหมด หก ทรายนะหกโหมดเนี่ยก็จะเปลี่ยนภาพกราฟิกไปตามโหมดที่เราเลือก ถือว่าภาพกราฟิกนี่สวยงามมากๆเลยนะ ผมชอบนะภาพกราฟิกเนี่ย มันดูเท่ดีนะ เออรถราคา สอง ล้านทำกราฟิกมานี่สวยมากๆเลยนะครับ พอเราใช้โหมดขับ สี่ เสร็จแล้ว เราจะไปที่โหมดขับ สอง เราก็เลื่อนไปที่โหมดปกตินะ เนี่ยรถก็จะไปปรับไปขับ สอง โดยอัตโนมัติ ใช้งานง่ายๆ หมุนซ้ายหมุนขวาแค่นั้นเอง สอง อย่าง การใช้งานออฟโรดง่ายมากนะครับสำหรับรถที่เป็นรถครอบครัว พี วี สี่คูณสี่ ของ Ford นั่นเองนะ ก็ถือว่าวันนี้นะครับผมก็มารีวิว Everest Wildtrak กับทรงวัยรุ่นดูไบแล้วก็รายละเอียดเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะทุกจุดรายละเอียดลึกมากเลยนะ ลูกค้าไม่รู้สเปคเลยนะ มาฟังคลิปผมนี่อยากได้รถ Everest Wildtrak เลยนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ดูคลิปผมนี้นะ และอยากได้รถ Everest Wildtrak คันนี้นะ ติดต่อมาที่ Ford Apple ได้เลยนะครับ เบอร์โทรเนี่ยจะมีอยู่ที่ด้านล่างคลิป แล้วก็ ไอ ดี Line ลูกค้าสามารถทักมาได้ ทักมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ผมโทรมาแล้วผมไม่รับ แต่ว่าผมหลับนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ของช่อง Ford Apple ไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปไลฟ์สด มีรถสวยๆให้พี่เพจได้ดูในทุกวันนั่นเองนะครับ สนใจรถ Ford ก็ติดต่อมาที่ Ford Apple ได้เลยนะครับ โอเคแล้ววันนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ